อารมณ์ของสมถกรรมฐานนี้ก็เหมือนกัน เราจะต้องกำหนดอานาปานสติลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นรากฐาน ควบคุมจิตของเราเป็นต้นให้อยู่กระแสให้อยู่ตามกระแสของลมเนี่ย ให้มันแน่วแน่นิ่งนอนอยู่อันนี้เมื่อเราพยายามทำตามจิตของเราก็สงบ นี่ทำให้ว่าอารมณ์ของกรรมฐานสมถกรรมฐานนี่มันมาก แต่การจิตของเราให้สงบเนี่ยมันมากเหลือเกินครับเพราะมันวุ่นวายมา กี่ปีกี่ชาติมาแล้ว ดูที่เราไปนั่งดูสิ เราไปนั่งดูก็ได้ครับ อาการที่จะมันวุ่นวายอาการที่จะไม่ให้เราสงบมันมากเหลือเกิน มิฉะนั้นท่านจึงว่าให้หากรรมฐานอันนี้อารมณ์ให้ถูกใจของเราถูกจริตของเรา เช่นว่าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ท่านในพิจารณากลับไปกลับมา อย่างนี้ บางทีถ้าเราไปพูดไปถึงเกสาอย่างนี้โลมานะขาทันตาตะโจหนัง ถ้าเราพูดพิจารณาถึงหนังใจเรามันสบาย เพราะว่า มันถูกจริตของเราถ้าอะไรมันถูกจริตของเราแล้วน่ะมันจะเป็นอารมณ์ของเรา สำหรับปราบกิเลสทั้งหลายนั่นให้มันเบาบางลงเช่นว่า มรณสติ คือการระลึกถึงความตายบ่อยๆนี่เป็นต้น บางคนมันมีโลภมีโกรธมีหลงอย่างกล้าไม่มีอะไรจะปราบมัน ถ้าเรามาพิจารณาถึงความตายของเราเนี่ย มันจะสลดสังเวช โอ้ยจนมันก็ตาย ไอ้รวยมันก็ตาย ดีมันก็ตายชั่วมันก็ตายอะไรมันก็ตายกันหมดทั้งนั้น นี่ จิตใจเราก็สลดจิตใจเราก็สังเวช ก็ยิ่งพิจารณาไปเรื่อยๆนั่งก็สงบง่ายๆเพราะมันถูกจริตของเรา นี่ท่านว่าวิปัสสนาอารมณ์ของสมถกรรมฐานเนี่ย ถ้าถ้าไม่ถูกจริตนะมันก็ไม่สะดุดมันก็ไม่สังเวช อันใดที่มันถูกจริตนั้น มันก็ประสบบ่อยฉะนั้นมีความรู้สึกนึกคิดในอาการนั่นบ่อยๆ คนเราไม่ค่อยสังเกต ที่จะมีรูปเปรียบมาตามธรรมชาติของเราอย่างสำรับหนึ่งนะอาหารมันหลายอย่างนะ ถ้าเขามาถวายเราเนี่ย เราก็ต้องชิมไปทุกถ้วยอะไร เมื่อชิมไปทุกถ้วยนะมันจะรู้จักเอออะไรอะไรเราชอบ เปรียบให้ฟังนะดู อะไรเราไม่ชอบ นี่เทียบเห็นว่าจริตของของคนเป็นอย่างนั้น อะไรที่เราชอบมันก็ฉันแบบนั้น เห็นว่ามันมีรสมีชาติดีกว่าเขาเนี่ยในสำหรับนั้นอย่างนี้ อันนี้พูดถึงอาหารที่เรากำหนดว่าอะไรมันควรอะไรมันชอบมันถูกธาตุกับเราแล้วก็เห็นได้ง่ายๆอย่างนี้ กรรมฐานที่ถูกจริตของเราเช่นว่า อานาปานสติอย่างนี้เป็นต้นกำหนดลมหายใจเข้าออก เอออันนี้มันก็สบายดีนะ จะไปทำอย่างอื่นไม่สบายเนี่ยพอนั่งปุ๊บลงกำหนดลมหายใจเข้าออกอืมเห็นชัดนะ ไม่ต้องไปเอาที่ไหนมันมากเอาของใกล้ๆแบบนี้ดีกว่า ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกมัน มันออกมันเข้ามันออกมันเขาดูมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ดูนานๆทำไปเรื่อยๆจิตมันก็ค่อยวาง สัญญาอื่นๆมาเนี่ย มันก็ห่างกันออกไปเรื่อยๆเหมือนคนแล้วแต่มันห่างออกไปเป็นต้นไอ้ความติดต่อกันมันก็น้อยมันก็ไม่มี อารมณ์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นมามันมีอยู่แต่มันห่างไป เมื่อเราสนใจในอานาปานสตินี้มันก็ง่ายขึ้นนั่งสบายเนี่ย ถ้าเราทำตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็รู้จักชำนาญในการกระทำของเรา ว่าอารมณ์นี้มันเป็นอย่างไร สั้นมันเป็นยังไงยาวมันเป็นยังไง เนี่ย แล้วมันจะคิดต่อไปว่า ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะเห็นว่าเอออารมณ์เนี่ยลมที่เข้าออกเนี่ยมันเป็นอาหารอย่างวิเศษอย่างนี้ มันจะค่อยๆคิดของมันตามไปทีละขั้นละขั้น มันเป็นอาหารยิ่งกว่าอาหารทางกายอย่างอื่นเนี่ย อาหารทางกายเหมือนลมเนี่ย นี่ก็อาหาร จะนั่งอยู่มันก็หายใจจะนอนอยู่มันก็หายใจจะเดินไปมันก็หายใจ จะนอนหลับอยู่ก็หายใจลืมตาขึ้นมันก็หายใจ ถ้าขาดลมหายใจเนี่ยตาย ถึงไม่นอนหลับอยู่มันก็ต้องกินอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวอาหารถ้าเราเห็นนะโอ้พิจารณาไปแล้วอืม อืม มันจะเกิดความศรัทธาขึ้นมาเออมันตรงนี้เองนะ ที่เราอยู่กันตรงวันนี้ไม่ใช่อย่างอื่นนะ อันนี้ อาหารคือข้าวข้าวอาหารคืออย่างอื่นนะ มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ยิ่ง มันไม่ได้กินชั่ว ระยะสามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือวันหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่เป็นอะไร อาหารข้างนอก มันเรียกว่าอาหารมันหยาบ อาหารคือลมเนี่ย นะ นะ มันชั่วระยะนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยมันไปไม่ได้มันตายเนี่ย อืมเอา ทุกสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีอย่างเงี้ยเอา หรือสิบนาทีหรือห้านาทีอย่างนี้ก็ลองดูสิ เนี่ยมันจวนจะตายไปแล้วนี่ อันนี้พูดถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้ปฏิบัติ มันจะมีความรู้เป็นอย่างนี้ แต่ความรู้มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี้มันแปลกมันมันแปลกสิ ถ้าเราไม่ได้กำหนดจิตใจของเจ้าของเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอาหารนี่ ก็เห็นว่าไอ้คำข้าวมันเป็นอาหารก็เห็นว่าเนื้อปลามันเป็นอาหารอะไรมันเป็นอาหารนั่นแหละ ถ้วยอะไรก็ซื้อมันมากินสำหรับอะไรก็ซื้อมันมาฮะ โต๊ะหนึ่งกี่ร้อยกี่พันเนี่ย ว่ามันเป็นอาหารพิเศษเหลือเกินอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันไม่ยิ่งเท่าอาหารอันนี้คือลม อันนี้ถ้าเราทำไปความคิดมันจะเกิดอย่างนี้ หรือมันคิดต่อไปว่าลมเนี่ย เราก็กินลมอยู่ทุกเวลา ออกไปเข้ามาออกไปเข้ามา ติดต่อกันอยู่เรื่อยอย่างนี้เป็นปฏิปทาติดต่อกันเรื่อย มันก็เป็นอาหารทางกายของเราอย่างละเอียดแล้วให้กายของเราเป็นอยู่เคลื่อน เคลื่อนไหวไปได้ก็เพราะลมอันนี้ เรายิ่งพิจารณาไปมากเท่าไรเป็นต้น ลมนี้ก็ยิ่งเกิดประโยชน์มากมีอาหารมากอย่างละเอียด ถึงแม้ว่ามันขาดจากจมูกเราแล้วเป็นต้นนะมันถึงความสงบมันไม่ใช่อยู่เฉยๆหายใจก็ไม่รู้เรื่อง ลมนี้ยังสามารถออกจากตามสะพังร่างกายเราก็ได้ นะ เราสงบนั่งอยู่เฉยๆปรากฏว่าลมมันไม่ออกลมมันไม่เข้านะ แต่ว่าลมละเอียดมันเกิดขึ้นมาแล้วนะ มันจะไปหล่อเลี้ยงอะไรทางร่างกายทั้งหลายนั่นเนี่ย ทุกขุมขนนะมันจะออกไปได้ของมันอย่างละเอียด นี่ มันก็เลี้ยงโดยวิธีอันนั้นคือมันละเอียด ฉะนั้นเมื่อจิตของเรามันละเอียดถึงที่สุดมันแล้วลมหายใจก็จะขาด ลมหายใจจะไม่มี นี่ถึงที่ตรงนี้ท่านว่าอย่าเพิ่งตกใจมันเลย ถ้าลมไม่มีจะทำไงจะกำหนดเนี่ยกำหนดว่ารู้ความรู้ตรงนั้นน่ะรู้ที่ว่าลมไม่มีนั่นแหละ เป็นอารมณ์อีกต่อไป อันนี้พูดถึงเรื่องสมถกรรมฐานนี่มันคือความสงบอย่างนี้ ไอ้กรรมฐานมันถูกจริตมันก็เห็นอย่างนี้ อธิบายเรื่องลมมันวิจัยวิพากษ์วิจารณ์ของมันไปจนกว่าว่าเรามีศรัทธาเห็นชัดจริงๆ อันนี้คือต้นตอมัน ทุกสิ่งทุกส่วนเนี่ยถ้าเรารวมพิจารณาอยู่บ่อยๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มกำลังของเราเรื่อยๆ คล้ายๆน้ำในโอ่งแล้วเนี่ยถ้ามันจะแห้งไปแล้วเอามาหยอดใส่เข้าไป เอามาหยอดใส่ไปเรื่อยถ้ามันจะแห้งเอามาหยอดใส่เพิ่มเข้าไป ตัวสัตว์น้ำที่อยู่ในนั้นก็มีชีวิตอยู่ นะไม่ตาย ในการกระทำเพียรการประพฤติปฏิบัติของเราก็เป็นอย่างนั้น อันนี้กลับมาเป็นปฏิปทาของเรา ที่นี่ก็ได้ความสบาย เรียกว่าสงบ สงบจากอารมณ์คือเรามีอารมณ์เดียว คำที่ว่าอารมณ์เดียวนั่นก็ นี่ก็ยากเหมือนกันคิดยาก ไม่อยากจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก ให้ความเป็นจริงอารมณ์อื่นนั่นเข้ามาแทรกนะ ถ้าเราคิดเนี่ยก็เป็นอารมณ์เดียวอยู่นั่นเอง คล้ายๆกับเราที่ว่าพูดตาม สัดส่วนที่เราเกิดมา ผู้ชายเราก็เห็นผู้หญิงเราก็เห็น แต่ไม่มีความรู้สึกเหมือนพ่อเราแม่เรา นี่ อันอื่นเราก็นึกไปก็ได้ อันนั้นเป็นผู้หญิงอันนั้นเป็นผู้ชายก็รู้อยู่ แต่ผลที่สุดแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเหมือนแม่ของเราหรือพ่อของเรานี่ มันเป็นอารมณ์เดียวอย่างเงี้ยมันเป็นจุดอยู่อย่างเงี้ยอย่างอื่นนั่นเรียกว่ามันเป็นอาการจิต เรื่องอาการของจิตนั่นน่ะมันเป็นไปตามสภาพมันอย่างนั้น เมื่อสมถกรรมฐานมีความสงบเกิดขึ้นจิตเราก็ผ่องใส ตรงนั้นมันที่สงบ ไอ้สิ่งที่มันสงบนั่น อารมณ์มันก็จะน้อยลงไป จิตสงบแล้ว นะ การพิจารณาปัญญาของเราก็จะเกิดขึ้นมา ยก เมื่อความสงบมันเกิดขึ้นมากเมื่อความสบายมันเกิดขึ้นมากแล้วมันจะติดซะเนี่ย มันจะติดความสุขมันจะติดความสบายถ้ามันจะไปยึดมั่นถือมั่นใช่ พอดีเราก็ยกขึ้นมา เออไอ้ความสุขนี่มันก็ไม่เที่ยงนะ นะ ไอ้ความทุกข์นี่มันก็ไม่เที่ยงนะ นี่ ความที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็ไม่เที่ยงของมันอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลย ไอ้ความรู้สึกอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นมา ทำไมมันจะเกิดขึ้นมาเพราะปัญญามันจะเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะเห็นสภาวะทางหลายเหล่านี้มันเป็นอยู่อย่างนั้นของมัน ถ้ามันมีความรู้สึกเป็นอย่างนี้นะ เหมือนเกลียว เหมือนน็อตเขาเนี่ย เขาหมุนเกลียวก็ไปทางขวา เมื่อไปเห็นเช่นนี้มันก็คลายออกมา ไอ้เกลียวของน็อตเนี่ยคล้ายๆมันคลายออกมามันไม่ตึง แต่ก่อนมันตึงมันแน่นเข้ามาอันนี้คือความรู้สึกของเราก็ไปเห็นเนี่ยมันต้องคลายเออตรงนี้มันไม่แน่ สมัยก่อนเราเห็นว่ามันแน่นอนตรงนั้นนี่ มันก็ตึงสิ ตึงมันก็ทุกข์สิ อืมมันตึงมาก เป็นทางตึงมาก อย่างนั้นเราก็ตามความเห็นออกมาหย่อนออกมาก็คลายออกมา ทำไมมันคลายมาไหนเพราะว่ามันตึงไป ว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นของไม่แน่นอน ไอ้ความมายึดมั่นถือมั่นคือเรียกว่ามันคลายเกลียวมันออกมา มันไม่ตายตัวของมันอย่างนั้น เรื่องความเห็นนี่ก็เรื่องเป็นน่ะ เป็นทิฏฐิ เรื่องความยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นอย่างหนึ่งเรียกว่ามานะ ท่านจึงสอนว่าให้ลดทิฏฐิมานะ จะลดมาได้ยังไง มันก็คิดต้องมาอย่างนั้นยึดก็ยึดอยู่งั้นจะลดมาได้ยังไงเนาะ นี่ก็ยึดลดได้ก็เพราะว่าเห็นธรรมะ อาศัยดักคือเรื่องที่ว่ามันไม่เที่ยง เออสุขมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยง อะไรมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นอย่างนี้อารมณ์ที่มันมีอยู่นั่นน่ะที่เรากระทบอยู่มันก็ค่อยหมดราคาไป ค่อยหมดราคาไปเท่าไหร่เป็นต้นมันก็บรรเทาความเห็นผิดไปเท่านั้น นะบรรเทาเรื่อยๆลงไปอย่างนั้น เรียกว่าคลาย คลายเกลียวมันออกหมุนซ้ายไม่ใช่หมุนไปทางขวามันก็ไม่ตึง อุปทานนั่นก็ถอนมาเรื่อยๆนี่ เมื่อเราเห็นชัดว่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในสกลร่างกายนี้ในรูปในนามนี้ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้ นี่นะ มันก็เกิดความเบื่อ เบื่อ คำที่ว่าเบื่อนั่นนะไม่ใช่เบื่ออย่างมนุษย์เรานะ ไอ้ความที่เราว่ามันเบื่อกันคือไม่อยากจะรู้มันไม่ชอบมันไม่อยากจะเห็นมันไม่อยากจะพูดกับมันเนี่ย ถ้าเห็นเขาอะไรก็ไม่สมน้ำหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย เบื่อมันไม่อยากจะรู้มันไม่อยากจะพบอยากจะปะมันไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นมันนี่เบื่อ เบื่ออย่างนี้ไม่ใช่มันเบื่อนะนี่อุปาทาน รู้ไม่ทั่วถึง มันยิ่งเกิดความอิจฉาหรือพยาบาทเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้น ในสิ่งที่ว่ามันเบื่อนั่นเอง เบื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เบื่อโดยที่ว่าไม่เกลียดไม่รัก มีอารมณ์เกิดขึ้นมาก็เห็นว่าอันนี้มันไม่เที่ยงเนี่ย ที่ชอบใจเกิดขึ้นมาก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้เบื่อโดยวิธีอย่างนี้ อืม เกิดเป็นนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายจากความกำหนัดรักใคร่ในอารมณ์มันนั้น ไม่ไปสำคัญมั่นหมายในอารมณ์เหล่านั้น ที่เราชอบมันหรือไม่ชอบมันนั้น ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จนให้มันเป็นเหตุทุกข์เกิด เพราะว่าเราเห็นแล้วทุกข์ ทุกข์ที่มัน ที่มันเกิดมาที่มันไม่รู้จักสุขที่มันไปยึดในสุขนั้นไปยึดในทุกข์นั้น ไปยึดในสิ่งที่ชอบนั้นไม่ชอบนั้นนี่มันเป็นเหตุให้ทุกข์มันเกิด นี่ นี่ความรู้ไม่สม่ำเสมอในอารมณ์นั่นแหละไปชอบอารมณ์อย่างนั้นไม่ชอบอารมณ์อย่างนี้ ทั้งสองอย่างนี้ มันเป็นทุกข์แต่เราไปชอบมันอย่างนั้น ไปยึดมั่นถือมันมันทุกข์เกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าของเราให้ตามต่อไปอีกว่าอะไรมันให้เกิดทุกข์ อันนี้มันเป็นทุกข์แล้ว จึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอนว่าที่เรามาภาวนากันนี่พิจารณานี่ให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักเกิดเหตุเกิดของทุกข์ ให้รู้ความดับทุกข์ให้รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ของสี่อย่างนี้เท่านั้น อืม นะ รู้ ถ้าสิ่งทั้งหลายมันรู้เรานี้นะ ไอ้ทุกข์เกิดขึ้นมาเราก็รู้แล้วอะเมื่อรู้ตัวทุกข์ไอ้ทุกข์ที่มันมาจากไหนมันก็ต้องมีพ่อแม่เหมือนเราเกิดมาไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆนะ เมื่ออยากใจทุกข์หลับไปก็ไปตัดเหตุมันนั่นเสีย นี่มันเกิดทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่เราชอบ หรือเราไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่เราไม่ชอบตรงนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด นี่ รู้จักมันแล้วเนี่ยนี่ทุกข์มันเกิดเพราะเราอย่างนี้ ไปสำคัญมั่นหมายมันอย่างนี้ทุกข์มันก็เกิด นี่ ท่านหมายรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุ เกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์ ถ้ารู้จักความดับทุกข์เช่นนี้เราก็คลายเกลียวมันออกมาสักที หมุนทางซ้ายมันจะไปหมุนทางขวามันก็ไปดิ นี่ คือมันเข้าไปเห็นว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นน่ะอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ถอนตัวมา นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดของทุกข์รู้จักความดับทุกข์ รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือมรรค เป็นมรรค ต่อมามันเป็นมรรคสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาชีโวสัมมากัมมันโตไปตามเรื่องมันเนี่ย เพื่อมันเห็นชอบในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะอันนี้มันเป็นข้อปฏิบัติ ให้เราจะเข้าไปหลับทุกข์ได้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ตรงต่อไปหาศีลหาสมาธิหาปัญญา นี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เรื่องจิตใจของเราไม่ต้องไปนี่ เมื่อเราเห็นชัดเช่นนี้สิ่งทั้งสี่ประการนี้เนี่ยที่เราจะ อยากจะให้มันรู้หรืออยากจะให้มันเห็น ตามความเป็นจริงของมัน เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงของมันอันนี้มันก็เป็นสัจธรรม มองไปข้างหลังข้างข้างหน้าข้างขวาเนี่ย ข้างหน้าข้างหลังมันเป็นสัจธรรมทั้งนั้นมีความจริงของมันทั้งนั้น ดังนั้นผู้บรรลุธรรมะหรือผู้รู้จักธรรมะ ไปนั่งที่ไหนก็มีธรรมทั้งนั้น รู้จักธรรม นี่มันโกรธขึ้นมาอย่างนี้ก็รู้ว่าเอออันนี้มันไม่แน่ มันไม่มีราคาทั้งนั้นเนี่ยราคาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันหมดไปน้อยไป หมดไปน้อยไป พอเรารู้มัน ด้วยความรู้มันว่าอันนี้ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็มันมองมองมองเห็นเป็นสัจธรรมทั้งนั้นเนี่ย ใครจะนินทามันก็เป็นสัจธรรมของเขา ใครจะสรรเสริญมันก็เป็นสัจธรรมทั้งนั้น ทีนี้มันจะเหลือแต่อาการ อาการของจิตที่มันหยาบ คืออะไรมันสะสมมาแล้วแต่นานๆถ้ามีความสุขเกิดขึ้นมามันก็รู้แต่มันมันวางนะ มีทุกข์เกิดขึ้นมามันก็รู้ว่าทุกข์คือรู้ตามเป็นจริงมันรู้ถึงมันซะ ถ้ารู้ถึงมันมันก็วางสุขถ้ารู้ถึงมันมันก็วางทุกข์